สวัสดีค่ะนี่แม่หมูนะคะ วันนี้แม่หมูมาที่ตลาดเซฟวันโกนะคะ ที่แยกคปอนะ เราจะมาหาของกินที่แม่หมูอยากกินนะคะ กันที่นี่ในงบประมาณ 300 บาทนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ผ่านรถไฟฟ้าผ่านนะคะ แยกลงที่แยกคปอนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแม่หมูจะได้อะไรกลับไปกินวันนี้มั่งนะคะ ร้านแรกนะคะ เอแคร์ค่ะ เอแคร์นมสดลูกละ2 บาทนะคะ กล่องละ30ขอบคุณนะคะ ร้านที่ 2นะคะแม่หมูขอ
7 กไก่ทท 5581 กรุงเทพมหานคร
ไส้ครีมค่ะ
ขอความกรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านเข้าลานจอดเวลานี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไส้ครีมหนึ่ง เอาไส้ครีมหนึ่งค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็เอา อัลมอนด์ แล้วกิ๊บจะเอาไส้ไหนอีก
โอเคแต่แค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
เอาสองอันค่ะ ค่ะ
ขนมไทยากินะคะ แม่หมูซื้อรสไส้ครีมกับไส้อัลมอนด์นะคะเดี๋ยวไปลองชิมกันดูนะคะนี่ร้านที่2แล้ว งบเหลือเท่าไหร่เนี่ย
วุ้นหลอดจ้า5 อัน 20 บาท มีโปรโมชั่นด้วยนะ10 อันแถม1 15 อันแถม2จ้า ตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีหลายรสมากเลย มีน้ำแดง สับปะรดโคล่ามะพร้าวลิ้นจี่ ปูฮาวาย น้ำมะนาวองุ่น น้ำส้ม น้ำเขียว
เดี๋ยวแม่หมูลองสีแดงก่อนเนาะ
นี่เราลองไปสีแดง โรตีสายไหมอยุธยาค่ะ ราคาตามนี้เลยนะคะ ชุดเล็ก40 3ชุด100ชุดใหญ่100นี่นะคะ
มาเลยจ้า นะคะกะหรี่ปั๊บจิ๋ว จากสระบุรีเลยนะ แม่หมูก็เอาไปอย่างละ2 ชิ้นนะ เดี๋ยวไปลองชิมกันดู แม่หมูชอบกินกะหรี่ปั๊บ กินหนมกัน นี่ชื่อร้านกินหนมกันนะคะ กะหรี่ปั๊บ ชิ้นละ1 บาท
เหมือนกัน
สตรอเบอรี่กล่องละ50ค่ะ ไม่รู้ชื่อร้านอะ
รู้สึกดีเวลาเห็น
น้ำแตงโม
หวานพอดีหวานน้อยหรือหวานธรรมชาติดีคะ
น้ำจับเลี้ยงนะคะ เอาหวานหวานเลยค่ะ
เอาหวานมันมีหวานน้อยหวานพอดีหวาน
หวานธรรมชาติ
หวานหวานพอดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
หวานธรรมชาติคือไม่หวานใช่ไหม
หวานธรรมชาติไม่หวานหรอ
หวานจากหลอดทั้งถ้วย
แต่ว่าจะน้ำแข็งมันอาจจะแบบจะ
อ๋อ
จะแนะนำแบบ
จืดอย่างเงี้ยนะคะ
แช่เย็นแล้วดื่มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรือว่าเป็นอุ่นร้อนก็ได้เวลาเจ็บคอบรรเทาอาการไอ แก้ร้อนในดีเลยนะคะ
จับเลี้ยงเพื่อสุขภาพนะคะ
ทอน70ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใส่ไหมอยุธยานะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง หอมมากกลิ่นแบบหอมน้ำตาล มีความไม่ไหม้นิดๆ เดี๋ยวแม่หมูจะชิมเส้นสีนี้สองเส้นนะคะเส้นใส่ไหมสี เดี๋ยวขอ ใบเตยจะมีกลิ่นใบเตยนิดนึงขอชิมแยกดูนะ ว่า มันไม่มีรสใบเตยนะคะ แต่มีกลิ่นใบเตยนิดนึง เรามาห่อนะคะ
แป้งนุ่มไหม
แป้งนุ่มค่ะ รสชาตินุ่ม แป้งนุ่ม แล้วก็ ถ้ากินรวมกันแล้วมันจะไม่ค่อยหวานมากนะ แล้วก็ตัวสายไหมเนี่ยนุ่มนวลไม่บาดปากไม่บาดลิ้น แต่ว่ามันมีข้อเสียนิดนึงคือมันมีกลิ่นไหม้นิดๆสำหรับคนที่ชอบแบบว่าสายไหมที่แบบหวานๆแล้วก็แบบ ละเอียดแบบฟูนุ่มกว่านี้นี่อันนี้ต้องผ่านนะ เพราะว่าอันนี้มันจะแบบซึ้งแบบนิดนึง ค่ะก็เป็น อัน
สตรอเบอรี่
อ๋อ ราคาชุดนี้นะคะ เป็นชุดเล็ก40 บาทค่ะ ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้แม่หมูซื้อสตรอเบอรี่ลูกเล็กมา50 บาทนะคะ เรามาลองชิมกันดูว่า เปรี้ยวไหม สตรอเบอรี่อร่อยค่ะ สดชื่น แต่มีความเปรี้ยวอยู่นะ ไม่ได้หวานฉ่ำแต่ว่า อร่อย มีน้ำจิ้มบ๊วยกับน้ำจิ้มพริกเกลือด้วยนะ แต่อร่อยดีนะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง
ถ้วยนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
50 บาทค่ะ อร่อยดี ต่อไปเป็นน้ำแตงโม ดูไปแล้วด้วย
ดูไปแล้ว <laughs>
อร่อยมาก <laughs> คือคนชอบกินหวานไงคะสำหรับแม่หมูอร่อยมากเลย 20 บาทเองนะ ปั่นสดทุกแก้วเลยค่ะ ต่อไปนี้คือน้ำจับเลี้ยงคล้ายๆเนี่ย <laughs> อร่อยมาก เขามีเลือกให้เลือกรสชาติหวานอยู่3ระดับนะ มีหวานธรรมชาติ หวานน้อย แล้วก็หวานปกติค่ะ ส่วนนี้แล้วคือหวานปกตินะ รสชาติมันจะอารมณ์เหมือนกินน้ำเฉาก๊วยค่ะ เหมือนกินเฉาก๊วย อร่อยมาก สดชื่น แก้เจ็บคอ วันนี้นะคะที่แม่หมูกินขนม แล้วก็ซื้อของฝากซื้อของอันที่ตลาดเซวันโกนะคะหมดไปทั้งหมด 241 บาทนะคะ ยังอยู่ในงบ 300 บาทอยู่นะคะ <laughs> นะ
ชอบมากที่สุดคืออะไรคะ
ขนมปั้นสิบค่ะ แล้วก็น้ำแตงโมนี่อันนี้กินไปเยอะมากเลย อร่อยนะคะ หวานชื่นใจ เดี๋ยวต่อไปมีคลิปไหนใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แม่หมูนะคะ